วันนี้ผมอยู่ที่หนองบัวลำภูนะฮะวัดดอยเทพสมบูรณ์นะฮะ มีน้ำด้วย มีตังด้วย ล้อเลื่อนสามารถขึ้นมาได้ ยิ่งใหญ่มากมองจากข้างล่างนี่เห็นเป็นองค์พระสวยๆเลยนะครับ
พุทธชยันตีเยจะพุทธาอตีตาจะเยจะพุทธาอนาคตาอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพรหมจะมหาเทวาพิลาภะภวันตุเม
เฮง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 อ้าวเฮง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  สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Angyee ครับวันนี้ผมอยู่ที่หนองบัวลำภูนะฮะตรงนี้วัดดอยเทพสมบูรณ์นะฮะเป็นวัดที่ผมขับรถผ่านตลอดแต่จำชื่อวัดไม่ได้แต่ก็อยากรู้อยากทราบว่าข้างในเป็นยังไงนะเพราะว่าสิ่งหนึ่งของวัดนี้ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าชอบมากก็คือด้านนี้ฮะ นี่พญานาคยาวๆนี่เลยนี่นะนี่นะครับพญานาคตั้งแต่ทางขึ้นเลยตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะยาวเข้าไปเลยเดี๋ยวให้ดูความสวยงามของพญานาคตรงทางขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันไป เหมือนเป็นอ่างน้ำมนต์เนี่ย เหมือนเป็นอ่างน้ำมนต์นะครับอาจจะไม่เห็นในกล้องนะตรงปากท่านจะเป็นท่อน้ำน่าจะพ่นน้ำได้น่าจะลงมาตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเหมือนอ่างน้ำมนต์นะเวลาที่เรามาวัดแล้วเราก็ตักไปไว้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนู่นน่ะ ไป ยาวจัดๆเลยอ่ะลำตัวสองข้างเลยนะครับ แจ๋วแจ๋วสวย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 ๆนะครับทางขึ้นเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะครับก็มีพญานาคเนี่ยยาวมาจนถึงตรงสุดทางเลยนะครับตรงนี้เป็นด้านที่จอดรถตรงด้านนี้นะครับที่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นองค์พระพุทธชยันตีนะอยู่ด้านบนนู้นเลยนะ มาถึงปุ๊บนะท่านมาถึงปุ๊บท่านเลี้ยวมาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าจอดรถตรงนี้นะครับจอดรถตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยหรือจอดรถด้านล่างนะก็ได้นะจอดรถตรงนี้เสร็จปั๊บก็เดินขึ้นนะฮะเดินขึ้นไปด้านนี้เข้าขึ้นไปข้างบนกันครับ สวยนะครับศิลปกรรมพญานาคองค์สวยเลยอ่ะ สีทองนะครับ เกล็ด แซมไปด้วยกระจกสีนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะก็จะเป็นทางขึ้นไปที่องค์พระพุทธชยันตีนะฮะทางด้านนี้มีทาง มีทางขึ้นด้านนี้ขึ้นไปเลยไปถึงด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ ตำบลหนองบัวนะครับอบตหนองบัว ที่นี่นะครับเขตพื้นที่เขา ตรงนี้อยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำภู ตรงด้านนี้นะครับทั้งสองด้านตรงด้านหน้าพญานาคเนี่ยก็จะมีเหมือนขันน้ำมนต์ให้อีกแล้วน่าจะเป็นที่ใส่น้ำที่ออกมาจาก ตรงปากท่านนะ มีน้ำด้วย มีตังด้วย ในน้ำมีตัง ในน้ำมีตังบนภูเขามีพญานาคนะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนนี่ ยังสวยอะองค์พญานาคสวยมากเลยเดี๋ยวให้ดูตามลำตัวไปเลยแล้วกันนะครับ ข้างนี้เป็นทางเดินเรียบนะครับด้านนี้เป็นบันไดนะครับเป็นบันได เราจะเดินทางไปที่จังหวัดเลยนะครับก็เลยแวะที่วัดนี้ก่อนเพราะว่าผมติดใจวัดนี้มากเพราะว่าเจอองค์พญานาคด้านล่างนะครับคือสวยมากๆเลยนะครับครับบริเวณนี้เป็นด้านหลังขององค์พระพุทธชยันตีนะครับผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งนะครับคือที่นี่นะครับทำเป็นอารยสถาปัตย์แล้วด้านนี้นะฮะนี่นะครับล้อเลื่อนสามารถขึ้นมาได้ ไม่ใช่มีแค่บันไดแล้วคนที่ไม่สามารถขึ้นมาได้หรือคนที่พิการมีความพิการทางร่างกายเนี่ยขึ้นมาไม่ได้ที่นี่ขึ้นได้นะครับเป็นทางลาดครับผมครับทีนี้เราจะเดินไปที่ด้านหน้าองค์พระพุทธชยันตีนะครับ บริเวณด้านหน้าองค์พระพุทธชยันตีเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นองค์พระโอ้โหสวยมากดูดิยิ่งใหญ่มากมองจากข้างล่างนี่เห็นเป็นองค์พระสวยๆเลยนะครับ สวยฮะสวยมากเลยฮะ อลังการมากครับ แล้วตรงด้านเนี้ย หนองบัวลำภูหรือเปล่า เนี่ย แผงเลยนะครับแม่ติดต้นไม้นะครับไม่ติดต้นไม้นี่วิวจะสวยมากๆตรงด้านนี้นะครับเป็นจุดทำการสักการะองค์พระพุทธชยันตีนะครับด้านหน้าเป็นองค์พระพุทธชยันตีแล้วก็ตรงนี้เป็นคำกล่าวคำบูชานะครับสำหรับองค์พระท่านใดที่มาก็ขึ้นมากราบไหว้พระนะครับเราช่วยทำรงพระพุทธศาสนาไว้อย่างน้อยๆเราก็ช่วยกันจ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดชำระหนี้ส่งไปนะครับท่านอยากทำบุญก็ทำทำเยอะทำน้อยไม่เกี่ยวฮะอยู่ที่ว่าท่านอยากทำหรือเปล่าแค่นั้นเองใจอยากทำนั่นคือบุญแล้วนะครับเดี๋ยวไหว้พระกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิพุทธชยันตีเยจะพุทธาอตีตาจะเยจะพุทธาอนาคตาสัมปจิตฉามินาสังสีโมพรหมจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมจะมหาเทวาภิลาภะภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุติพุทธมาวุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิเรหิสาวิราทาสีวิราทาสาวิเรทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสัสวาหงสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหรือ
ขอท่านทั้งหลายคุ้มครองมารดาของลูกหลานบุญช่วยวิเศษดี ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนนาน จงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลานยาวนานต่อไปด้วยเทอญ
ครับเมื่อเราไหว้เสร็จแล้วนะครับถวายสักการะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ลงไปแล้วนะครับวัดนี้ก็ไม่ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากหรอกแต่ว่าเป็นทางผ่านซึ่งข้องใจมากกับวัดนี้คืออยากจะเข้ามาไหว้มากและอยากจะทำคลิปด้วยก็เลยถือโอกาสนี้นะครับชวนพี่ๆน้องๆนะมาร่วมทำบุญทำทานกันนะครับที่วัดนะครับ เราก็มาร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไว้ให้อยู่กับคู่กับคนไทยไปอีกนานๆนะครับแล้วผมก็จะขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะเหลือแต่แค่ทางลงเดินย้อนกลับไปทางเดิมนะครับผมขอจบคลิปตรงนี้เลยสำหรับท่านที่ชมมาถึงจุดนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านที่ดูผ่าน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับท่านที่ดูผ่าน Facebook แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด repost ให้ด้วยสำหรับท่านที่ดูผ่าน TikTok นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เอาซะหน่อยก่อนกลับ เฮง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  อ้าวเฮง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